ภายในกระท่อมหลังกลางจอมโจรกับสมุนเชิ้ตดำทั้งห้าคนต่างคอยจ้องยิงเจ้าพนักงานตำรวจที่จะบุกเข้ามา คำพูดของอัศวินแห่งกองปราบนั้นเสือใบได้ยินถนัดใบหน้าจอมโจรเคร่งขรึมและหม่นหมองความรู้สึกและสิ่งแวดล้อมบอกให้เขารู้ว่าชีวิตเขาคงถึงกาลอวสานในวันนี้ จอมโจรมองดูสมุนทั้งห้าคนแล้วก็นึกสงสารที่คนเหล่านี้ต้องเสียสละเลือดเนื้อชีวิตเพื่อความเป็นโจรของเขาดังนั้นเสือใบจึงพูดขึ้น ไอ้น้องชายพวกแกได้ยินเสียงตำรวจร้องตะโกนมาแล้วไม่ใช่เหรอพี่คิดว่าพวกแกทั้งห้าคนควรพากันวางอาวุธออกไปมอบตัวให้ตำรวจเถอะทิ้งพี่ไว้ที่นี่คนเดียวพี่จะสู้กับตำรวจจนวินาทีสุดท้ายไปน้องชายพี่จะได้หมดห่วงหายกังวลเรื่องพวกแก เจ้าเลิศกล่าวขึ้นด้วยเสียงหนักๆทำไมพี่ใบพูดเช่นนี้ล่ะครับเราทั้งห้าคนยังจงรักภักดีต่อพี่ใบเสมอเมื่อพี่ใบตัดสินใจสู้ตายพวกผมทั้งห้าคนก็จะขอตายเคียงข้างพี่ใบเราจะสู้กับตำรวจจนวินาทีสุดท้ายเพราะการตีฝ่าวงล้อมออกไปเราทำไม่ได้แล้ว เจ้าชายพูดขึ้นบ้าง เมื่อความคับขันเกิดขึ้นเช่นนี้พวกผมทิ้งพี่ใบเอาตัวรอดก็ไม่ใช่คนละครับเรายินดีร่วมเป็นร่วมตายกับพี่ใบจนวาระสุดท้ายของเรา จอมโจรมองดูสมุนทั้งห้าของเขาด้วยความซาบซึ้งใจเหลือที่จะกล่าวสีหน้าของเสือใบชุ่มชื่นขึ้นแววตาแจ่มใสขึ้นเล็กน้อยเสียงร้อยตำรวจเอกณรงค์ร้องตะโกนมาอีก เสือใบเราจะให้เวลาท่านตัดสินใจปล่อยให้คนของท่านออกมาให้เราจับกุมเพียงสองนาทีสองนาทีที่จะถึงนี้หากท่านยังดื้อดึงสั่งให้สมุนท่านสู้รบกับเราตำรวจจะสังหารทุกคนที่อยู่ในกระท่อมนี้ให้หมด จอมโจรก็ร้องตะโกนตอบออกมาด้วยเสียงอันดัง ท่านเจ้าพนักงานข้าพเจ้าได้ขอร้องให้บริวารข้าพเจ้าวางอาวุธแล้วออกไปให้ท่านจับแต่ทุกคนเต็มใจจะเคียงบ่าเคียงไหล่กับข้าพเจ้าสู้รบกับพวกท่านจนกระสุนนัดสุดท้าย เมื่อครบกำหนดสองนาทีก็ไม่ปรากฏว่ามีเชิ้ตดำคนใดวางอาวุธออกมาหาเจ้าพนักงานเลยแล้วตำรวจเอกณรงค์หันมาร้องบอกผู้บังคับกองตำรวจภูธร บุกครับคุณสว่าง ผู้บังคับกองตำรวจภูธรวิ่งเข้าหาสวินกองปราบแล้วพูดกับณรงค์เบาๆอย่าเพิ่งบุกคุณณรงค์ให้ตำรวจเรายึดที่มั่นไว้ก่อนยิงเข้าไปสักสองสามนาทีก่อนเอาครับดีเหมือนกัน แล้วร้อยตำรวจเอกณรงค์ก็ร้องตะโกนขึ้น ตำรวจยิง เสียงปืนกลมือดังสนั่นหวั่นไหวจนแสบแก้วหูปืนของเจ้าพนักงานทุกกระบอกต่างระดมยิงเข้าไปในกระท่อมหลังกลางเสือใบกับสมุนทั้งห้าคนยิงโต้ตอบเจ้าพนักงานอย่างไม่ลดละแต่แล้วสมุนเชิ้ตดำบางคนก็หมดกระสุนปืนกลมือของเขาไม่ต่างอะไรกับไม้ดุ้นหนึ่ง การสู้รบผ่านไปไม่ถึงห้านาทีเจ้าพนักงานตำรวจก็หยุดยิงอีกครั้งทางฝ่ายโจรก็หยุดยิงในเวลาไล่ๆกันเรวัตรู้ดีว่าเขากับสมุนเขาทุกคนไม่มีทางรอดพ้นความตายไปได้แล้วจอมโจรมองดูสมุนทั้งห้าคนด้วยความรักและอาลัยยิ่งใบหน้าเสือใบเคร่งเครียดในตาคมวาวเขาออกคำสั่งแก่สมุนเขาด้วยเสียงเด็ดขาดเชิ้ตดำทุกคนวางอาวุธออกไปหาเจ้าพนักงานเดี๋ยวนี้ เจ้าเลิศมองดูจอมโจรยังแปลกใจ หมายความว่าพี่ใบจะยอมจำนนตำรวจอย่างนั้นเหรอครับถูกละเสือใบแกล้งตอบพี่จะออกไปด้วยพี่ตัดสินใจเด็ดขาดแล้วเรายอมให้ตำรวจจับเราดีกว่าถึงแม้พี่จะถูกประหารชีวิตแต่พี่ยังมีเวลาได้เห็นโลกต่อไปอีกหลายวันกว่าเขาจะนำตัวพี่ส่งกรุงเทพ เจ้าชายพูดด้วยเสียงสั่นเครือ ทำไมพี่ใบไม่สู้ล่ะครับ <laughs> จอมโจรฝืนหัวเราะกระสุนเราหมดแล้วถ้าเราดื้อดึงสู้เจ้าพนักงานต่อไปอีกคงไม่แคล้วถูกยิง แล้วเขาก็พูดเสียงหนักแน่นเด็ดขาด เชิ้ตดำทุกคนวางอาวุธเราออกไปมอบตัวให้ตำรวจเดี๋ยวนี้ คำสั่งคือคำสั่งไม่มีเชิ้ตดำคนใดหลีกเลี่ยงขัดขืนปืนกลมือถูกวางกองไว้กลางกระท่อมแล้วทุกคนก็ลุกขึ้นยืนเจ้าเลิศเดินนำหน้าพาเชิ้ตดำทั้งสี่คนเปิดประตูเดินออกจากกระท่อมหลังนั้นทันทีทุกคนชูมือทั้งสองขึ้นเหนือศีรษะและทุกคนเข้าใจผิดคิดว่าเสือใบคงตามออกมาด้วยแต่เมื่อสมุนเชิ้ตดำคนที่ห้าเดินออกพ้นประตูห้องจอมโจรก็รีบปิดประตูห้องทันทีสมุนโจรทั้งห้าคนยืนอกสั่นขวัญแขวนอยู่หน้ากระท่อมต่างรู้ดีว่าที่เสือใบลวงให้พวกตนออกมาหาเจ้าพนักงานนั้นเพราะจอมโจรไม่อยากให้บริวารเขาถูกตำรวจยิงตายนั่นเอง ร้อยตำรวจเอกสว่างมองดูสมุนเชิ้ตดำแล้วร้องตะโกนลั่นเดินตรงมาตรงนี้ไอ้น้องชายการขอรับรองด้วยเกียรติยศร้อยตำรวจเอกว่าตำรวจจะไม่ใช้วิธียิงทิ้งพวกแกเราต้องการเพียงแต่ควบคุมตัวพวกแกไว้เท่านั้น สมุนเชิ้ตดำทั้งห้าเดินเข้าหาผู้บังคับกองตำรวจภูธรและอัศวินกองปราบพิเศษต่างตกอยู่ในความควบคุมของเจ้าพนักงานถูกสวมใส่กุญแจมือแล้วถูกนำตัวไปควบคุมตัวไว้ทางหลังแถวอีกครึ่งชั่วโมงต่อมานายตำรวจทั้งสองก็สั่งให้หน่วยตำรวจกองปราบพิเศษและตำรวจภูธรบุกเข้าค่ายพักเชิ้ตดำเสียงปืนดังกึกก้องกังวานไปทั่วป่าและตำรวจเอกณรงค์นำตำรวจในบังคับบัญชาของเขาบุกเข้ายังกระท่อมที่พักเสือใบที่ไม่ยิงต่อสู้แล้วเพียงแต่ยกทอมสันขึ้นประทับเตรียมพร้อมแล้วมองผ่านฝากระท่อมออกไปข้างนอกเล็งศูนย์ปืนหมายไปยังเจ้าพนักงานกองปราบเมื่อร้อยตำรวจเอกณรงค์นำหน่วยกองปราบวิ่งเข้ามาหมอบบนลานดินห่างจากกระท่อมประมาณสามสิบเมตรจอมโจรจึงกระดิกนิ้วเหนี่ยวไกยิง ทอมสันคู่มือของเสือใบแผดเสียงคำรามลั่นกระสุนชุดแรกถูกพลตำรวจกองปราบสองนายล้มกลิ้งแล้วกระสุนปืนกลมือไม่ต่ำกว่าสี่นัดก็ถูกอัศวินกองปราบเข้าอย่างจังทะลุออกเบื้องหลังเจ้าพ่อเชิ้ตดำยิ้มออกมาได้เมื่อแลเห็นร้อยตำรวจเอกณรงค์ต้องกระสุนปืนเขาล้มลงกับพื้นดินตายคาที่บรรดาหน่วยกองปราบต้องล่าถอยออกไปทันทีแต่ตำรวจภูธรยังคงหมอบอยู่กับพื้นดินทั้งด้านหลังและด้านข้างกระท่อมพากันระดมยิงเข้าไปในกระท่อมร้อยตำรวจเอกสว่างเดือดดาลอย่างยิ่งเมื่อแลเห็นเพื่อนนายตำรวจของเขาต้องเสียชีวิตด้วยน้ำมือจอมโจรเขาร้องตะโกนให้ตำรวจทุกคนบุก เสือใบต่อสู้อย่างทรหดเขานั่งคุกเข่ายิงกราดออกไปนอกกระท่อมทั้งสี่ด้านเมื่อกระสุนหมดก็รีบบรรจุแมกกาซีนใหม่เขายิงยิงและยิงกระทั่งตำรวจภูธรและกองปราบประมาณสิบคนถูกจอมโจรสังหารชีวิตเจ้าพนักงานล่าถอยออกมายึดที่มั่นตามเดิมแล้วระดมยิงมาที่กระท่อมหลังนี้ครั้งเสือใบก็ยิงโต้ตอบเขาตัดสินใจสู้ตายไม่ยอมให้จับเป็นเพื่อไว้ลายเสือของเขา ในที่สุดกระสุนทอมสันของจอมโจรก็หมดเกลี้ยงเขาเหวี่ยงทอมสันคู่มือทิ้งคว้าปืนกลมือของสมุนโจรที่มีกระสุนอยู่กระบอกละเล็กละน้อยยิงต้านทานเจ้าพนักงานต่อไปแล้วกระสุนปืนกลมือก็หมดเกลี้ยงทั้งหกกระบอกสบายดึงปืนพกเก้ามมสองกระบอกออกจากซองปืนเตรียมพร้อมที่จะใช้ปืนพกทำลายล้างชีวิตเจ้าพนักงาน เสียงนกหวีดตำรวจเป่ายาวแล้วผู้บังคับกองก็ร้องตะโกนให้ตำรวจทุกคนหยุดยิงจอมโจรคลานมาที่ข้างหน้าต่างมองออกมานอกกระท่อมแล้วถอนใจใหญ่ตำรวจล้อมไว้อย่างแน่นหนาไม่มีทางหนีเล็ดลอดออกไปได้เขี้ยวเล็บของเขาก็หมดสิ้นแล้วเสือใบเดินวนเวียนไปมารอบกระท่อมเมื่อเขาเดินผ่านหน้าต่างกระท่อมเขาก็ถูกยิงกราดด้วยปืนกลมือเขาต้องรีบทรุดตัวนั่งทันทีแล้วใช้ปืนพกยิงโต้ตอบเจ้าพนักงานอีกเขายิงและยิงต่อไปปืนที่ถืออยู่ในมือซ้ายหมดกระสุนแล้วเสือใบเก็บไว้ในซองปืนตามเดิมแล้วใช้ปืนพกที่ถืออยู่ในมือขวายิงกับตำรวจต่อความคับขันทำให้เขาลืมนึกว่ากระสุนปืนพกของนั้นมีอยู่เพียงเล็กน้อยที่เข็มขัดกระสุนมีกระสุนปืนพกประมาณสิบห้านัดจอมโจรดึงมันขึ้นมาตามรอบช่องเข็มขัดบรรจุปืนแล้วยิงเจ้าพนักงานอีก แต่ชั่วเวลาเพียงเล็กน้อยกระสุนปืนพกก็หมดอีกจอมโจรปลดลูกโม่ปืนตรวจดูลูกกระสุนที่บรรจุอยู่เหลือเพียงนัดเดียวเท่านั้นเขาถอนหายใจหนักแล้วหัวเราะขึ้นมาดังๆจิตใจจอมโจรเริ่มโหดเหี้ยมเขาบอกตัวเองว่าเขาเป็นเสือร้ายที่ขึ้นชื่อลือนามที่สุดเมื่อไม่มีทางใดรอดพ้นความตายไปได้เขาควรสังหารตัวเขาเองดีกว่าจะต้องตายด้วยกระสุนปืนเจ้าพนักงาน ภายในกระท่อมเงียบกริบเจ้าพนักงานกองปราบพิเศษและตำรวจภูธรได้รับคำสั่งให้หยุดยิงอีกครั้งหนึ่ง ร้อยตำรวจเอกสว่างกำลังใช้ความคิดอย่างหนักการบุกทะลวงเข้าไปไม่สามารถสังหารเสือใบได้มีหนำซ้ำเจ้าพนักงานยังต้องเสียชีวิตไปแล้วอีกหลายคนรวมทั้งอัศวินแห่งกองปราบด้วย ผู้บังคับกองตำรวจภูธรร้องเรียกนายสิบตำรวจทุกคนมาพบกับเขาแต่ก่อนที่ร้อยตำรวจเอกสว่างจะออกคำสั่งอย่างใดอย่างหนึ่งเสียงกระสุนปืนพกก็ดังขึ้นหนึ่งนัดร้อยตำรวจเอกสว่างสะดุ้งเล็กน้อยหันควับไปทางกระท่อมที่พักเชิ้ตดำแล้วเขาก็มองดูหน้านายสิบตำรวจสี่คนที่ยืนอยู่ข้างหน้าเขา ไอ้ใบยิงตัวตายละมั้งร้อยตำรวจเอกสว่างพูดเสียงหนักใครจะกล้าเสี่ยงภัยเข้าไปที่กระท่อมหลังนั้นได้บ้างผมครับสิบตำรวจตรีรูปร่างบอบบางคนหนึ่งรีบพูดขึ้นทันทีร้อยตำรวจเอกสว่างก็กล่าวโดยเร็ว ดีแล้วตาทวนฉันมั่นใจเหลือเกินเสียงปืนพกตะกี้นี้ไอ้ใบคงสังหารตัวเองไปเข้าไปดูสิระวังตัวให้มากด้วยไม่เป็นไรครับถ้ามันยิงผมผมก็ยิงมัน สิบตำรวจตรีทวนแห่งกองตำรวจภูธรสุพรรณบุรีเดินตรงมาที่กระท่อมแล้วใกล้เข้าไปทุกทีเขาเป็นตำรวจที่กล้าหาญคนหนึ่งและเป็นที่เลื่องลือกันว่าสิบตำรวจตรีทวนเป็นผู้อยู่ยงคงกระพันเพราะมีพระเครื่องรางดีๆหลายองค์ สิบตำรวจตรีทวนหยุดยืนห่างจากประตูกระท่อมเพียงสองสามก้าวทอมสันเขาจ้องเข้าไปในกระท่อมเตรียมพร้อมจะเหนี่ยวไกยิงแล้วเขาก็ร้องตะโกนขึ้นดังๆ เสือใบ เสือใบ เงียบไม่มีเสียงขานรับสิบตำรวจตรีทวนยืนลังเลอยู่ครู่ก็ปราดไปที่ประตูกระท่อมแล้วยิงกราดเข้าไปในกระท่อมหนึ่งชุด เมื่อฝ่ายที่อยู่ในกระท่อมไม่ได้ยิงโต้ตอบออกมาสิบตำรวจตรีทวนก็ยิ้มออกมาได้แล้วมั่นใจว่าจอมโจรสิ้นชีวิตแล้วเขายกเท้าขวาที่ประตูกระท่อมดังโครมบานประตูเปิดออกเต็มแรงแล้วสิบตำรวจตรีทวนก็ยืนตะลึงพลึงเพลิดเมื่อแลเห็นร่างอันสูงใหญ่ของเสือใบนอนเหยียดยาวอยู่บนพื้นปืนพกเก้ามมอยู่ข้างตัว เสือใบ สิบตำรวจตรีทวนเผลอตัวตะโกนขึ้นดังๆแล้วหันไปทางร้อยตำรวจเอกสว่าง ผู้กองครับไอ้ใบตายแล้ว ทันใดนั้นตำรวจทั้งหมดก็ผุดลุกขึ้นยืนส่งเสียงลั่นไปหมดผู้บังคับกองตำรวจภูธรวิ่งนำหน้าพาตำรวจในบังคับบัญชาของเขาตรงมาที่กระท่อมหลังกลางแล้วเข้ามาในกระท่อมอย่างร้อนรน ร้อยตำรวจเอกสว่างแลเห็นเสือใบนอนแน่นิ่งอยู่กับพื้นที่ขมับขวาเขามีรูกระสุนปืนโลหิตสีแดงเข้มไหลชุ่มโชกในตาของจอมโจรหลับสนิทริมฝีปากเหมือนกับเผยอยิ้มกระสุนปืนเก้ามมเข้าขมับขวาทะลุออกทางขมับซ้ายเสือใบปิดฉากชีวิตแห่งความเป็นโจรเขาเพียงเท่านี้เขาอยู่อย่างชายชาติเสือและตายอย่างชายชาติเสือตำรวจที่ยืนล้อมเขาต่างเงียบกริบทุกคนชมเชยความเป็นเสือของเรวัตวิชุประภาเขายอมทำลายชีวิตของตัวเองเพื่อไว้ลายชายชาติเสือแล้วตำรวจเอกสว่างมองดูศพเสือใบด้วยความตื่นเต้นยินดีอย่างที่สุดแล้วเขาก็พูดออกมาเบาๆเสือใบแกเป็นเสือร้ายที่การยอมยกย่องบูชาความเก่งกาจและน้ำใจอันเด็ดเดี่ยวของแกไม่มีเจ้าพนักงานคนใดปราบแกได้เพราะแกได้ชิงสังหารตัวแกเองเสียก่อนที่จะตกเป็นเหยื่อกระสุนปืนของเราไปสู่ที่ชอบเถอะเพื่อน แล้วร้อยตำรวจเอกสว่างก็ชิดเท้าตรงยกมือวันทยาหัตถ์ให้ความเคารพเพื่อนร่วมชาติของเขาที่จากไปโดยไม่มีวันกลับขุนโจรเจ้าพ่อเชิ้ตดำสิ้นสุดชีวิตแล้วแต่ชื่อเสียงและพฤติการของเขายังปรากฏอยู่ชั่วกาลนาน